เดินเท้าขึ้นเขาหารอยเพ้นท์ของชนเผ่าพื้นเมืองหรือคนดั้งเดิมเก่าแก่โบราณนั่นเองค่ะ เป็นรอยเพ้นท์จากเผ่าต่างๆ ที่ผนึกเขียนเอาไว้เพ้นท์เอาไว้ตามผนัง ถ้ำหรือตามกำแพงหินต่างๆ เราเข้ามาลึกแล้วได้ได้เจอใน หน้าผานี้โดยที่จะไม่มีใครค้นพบ เพราะเราคิดว่าอย่างนั้นเพราะรกแล้วก็สูงชันมากเราด้านด้นกันขึ้นไป บนนั้นจะมีน้ำแอ่งน้ำสะอาดแล้วมีต้นไทรและต้นมะเดื่อต้นนี้ก็คือต้นมะเดื่อเรามีการชิมด้วยนะจ๊ะทุกคนเราชิมว่ารสชาติเขาเป็นอย่างไรเพราะเราอะ มะเดื่อออสเตรเลียอร่อยมาก เราก็เดินลัดเลาะหาทางออกทางลงกันจ้ะซึ่งสูงชันมากๆทุกคนพื้นกำแพงที่มีน้ำไหลและสีของกำแพงชั้นหินกำแพงภูเขานั้นสวยงามมากๆบางแห่งน้ำไหลลงมาเป็นเกล็ดเลยทีเดียวเป็นเกล็ดซ้อนๆๆกันแล้วแข็งอยู่แบบนั้นเป็นหินเลยนะคะน้ำก็จะหยดลงมาแบบนี้นะคะอันนี้รากไทรและรากมะเดื่อซึ่งสะอาดสวยงามที่เราเห็นตัว อิมอยู่หรือนกกระจอกเทศตัวใหญ่ลงมาจากภูเขาก็น่าจะเป็นแถบนี้แหละค่ะที่เราเห็นนะเขาวิ่งลงไปเร็วมากๆทีแรกคิดว่าเขาคงมากกไข่ของเขาแต่จริงๆแล้วเขามาหาน้ำดื่ม ตามภูเขาไม่มีน้ำให้ดื่มค่ะทั่วทุกพื้นที่จะมีแต่บ่อน้ำเท่านั้นมีที่ตรงนี้ที่มีแอ่งน้ำแล้วที่ที่เราสองกิโลข้างหน้านั้นที่เราแคมปิ้งกันมีแอ่งน้ำค่ะแต่ว่ามีคนพักตลอดไปมาตลอดซึ่งทำให้สัตว์ต่างๆไม่สามารถเข้าถึงได้ดอกไม้ชนิดนี้คล้ายๆดอกมะเขือจ้ะ
เดินมาตรงนี้คนเดียวนะทุกคน ทุกคนก็เดินไปทางโน้นกันหมด เขาจะไปหารอยเพ้นท์ใหญ่ นะคะ แล้วก็เจออะไรสวยๆเราก็จะถ่ายให้เพื่อนชมกันนะจ๊ะ อุ้ย ลิลลี่มันมีโฮลิลลี่ มีบ่อจ้ะ อ่า เราจะเจอรอยเพ้นท์เหมือนเขาว่าไหม หารอยเพ้นท์ใหญ่กันนะจ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรก็แปลกไปหมดละ เข้ามาคนเดียว อุ้ยมีเหมือนถ้ำเลยอะ ทุกคนมีเหมือนถ้ำเลยแล้วดูอันนี้ดิ เออยันหน้าผาเอาไว้เลยเนี่ย อืม ยันถ้ำเอาไว้เลยเนี่ย อุ้ย นะ สวยงามแต่เราขึ้นไม่ขึ้นไปข้างบนกันนะ เราจะขึ้นไปแค่ตรงนี้นะ อืม ตรงนั้นเรียบมากเลยอะ นี่แทงกะลูมานอนนะมีอึเต็มไปหมดเลยอะจ้ะ อืม เนี่ยดูเขาเนี่ยเขาขึ้น ยันหน้าผาไว้เลยเนี่ยเขายันหน้าผาเอาไว้เลยเนี่ย เออทุกคนสวยงามมากๆเลยเนี่ย อืมแปลกนะยันเอาไว้เยอะๆยันเอาไว้แข็งๆนะฉันนั่งอยู่ นะ แล้วก็ทางนี้ อ๋อจะเป็นทางออก เย็นเย็น โอ้บลูส where you gone? ไปชมทางนี้กันต่อนะทุกคน เขาไปกันหมดแล้วล่ะเนี่ยยังไม่ได้ไป <laughs> เมื่อกี้นกกระจอกเทศมันบินมาจาก <laughs> มันวิ่งมาจากทางนี้นะ เขาเดินทางไหนก็ไม่รู้เสียงหัวเราะเฮฮาเลยล่ะ โอ้ย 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 อุ้ยถ้ำ ไม่รอดถ้ำมาขึ้นข้างบนนะ อู้ อุ้ย โอ้ย the beautiful what is it Oh the beautiful อ่าถ้าฉันไม่มาฉันนั่งรถฉันไม่ได้เห็นเลยนะทุกคน โอ้ย โอ้ the beautiful ทุกคน สวยมากเลย <laughs> Oh, good luck for me see thank you อ๋อมี number good luck for me ไหมอะ โอ้ยทุกคนดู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 มีตัวอะไรอยู่ข้างล่างนั่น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 โอ้ทุกคนสวยมากเลยนะคะ ชื่นใจแล้วล่ะเดินมาเนี่ย ไปกันต่อทุกคนขอให้เขาเรียกอย่าเลยไปดูรอยใหญ่ โอ้ย look at that oh the beautiful ตรงนี้เย็นมากเลยค่ะ เย็นชื่นใจ It's cool here.
Come up here, there's original, Aboriginal.
So cool. Cool air, cool. Good.
The one that would have sat up here on a stinking hot fucking day. The water sitting through here.
อุ้ยมะเดื่อ
Water down the bottom.
ลูกไทรนะทุกคน
Yeah, that's a rock fig. You can eat them when they're ripe. There was one I ate there, they're tasteless as fuck, but they'll keep you alive.
มะเดื่อ ป่า
Pick the one that looks like he's ripe, him soft.
Yeah, when him stop. Stop. Oh, have water. Oh, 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 slider.
See, that's original.
Wow. It's a mil oh, million, million year, but
Original Aboriginal from many years ago.
oh, long hair. Yeah. Many, many. And here front.
Not no flame.
Oh, beautiful.
Yeah, flung us in fire.
Oh, here have people look at that.
Yeah, get the photos, Nat. Don't put it on Facebook. Look there, there's one here. Where?
Yeah, him him have ละไว้
Here, look.
yeah. <laughs> Picture have ละไว้
Oh, yeah. <laughs> Here there's many pictures. Look, even here, look, there's one, an old one there. And here, look, you go along, you look here, they've had paintings here where the water's come out. Look at it. That, have a look here now, look at that one. Look at that. This is as good as anywhere. Look here, Nat. Look here. All down here. Don't touch them.
คุณบอกว่าทุกอย่างมีเวทมนต์มีมนต์ขลัง ห้ามแตะเด็ดขาดได้แต่มองอย่างเดียว